ง ที่มีข่าวว่ามีการ มีการหัวคิวโรงแรมที่มีการกักตัวคนไทยที่มาจากเมืองนอกเนี่ยและมีการงาบหัวคิวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าค่าเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะค่าค่าพักอ่ะค่าที่พักตกวันละห้องละ หนึ่งพัน บาทนะคะงานนี้ค่ะเมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเกิดอาการ ลมบ่จอยลมบ่จอยโอ้ยดูสิ เนี่ยนะคะมีการมากล่าวหาแบบนี้ ลมออกหูหมอหนูเมื่อวานนี้คือมีความไม่พึงพอใจ ที่นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ไปยื่นเรื่องต่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบว่ามีข้าราชการชื่อย่ออักษรพอพานและว่ากันว่าโยงใหญ่กับรัฐบาลเนี่ยนะคะ มีการงาบหัวคิว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าที่พักสำหรับคนที่มากักตัวตามโรงแรมต่างๆนั่นแหละค่ะงานนี้เมื่อวานนี้นายอนุทินก็บอกว่าอ้าว อักษรย่อพอพาน พูดทำไมแค่อักษรย่อพูดชื่อเต็มๆไปเลยดีกว่าไหม พูดเต็มได้ไงฟ้องหมิ่นประมาทสิจ๊ะคุณหมอหนูนะ บอกว่าเนี่ยไม่ต้องมาบอกอย่างนี้หรอกพูดชื่อเต็มๆไปเลยดีกว่าไหม หมอหนูบอกว่า ขบวนการหักหัวคิวที่อ้างว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี นะเรื่องนี้เนี่ย ไม่มีใครมาบอกกระทรวงสาธารณสุขเลย คือน่าจะมาบอกกระทรวงสาธารณสุขกันหน่อยเราจะได้ช่วยกันจัดการเรื่องนี้กัน หมอหนูบอกว่า บอกแต่ชื่อย่อเป็นใครก็ไม่รู้บอกแต่ชื่อย่อ ควรจะบอกวันเวลาด้วยที่มีการงาบหัวคิววันไหนบอกมาด้วยจะได้ชัดเจน และไม่ต้องมาบอกหรอกชื่อย่อเนี่ยบอกชื่อจริงมาเลย มันจะได้เกิดความชัดเจนว่ามีอยู่จริง ทำไมยังมีคนแบบนี้อยู่ในสังคม นายรัฐมนตรีไม่มีทางจะต่อรองอะไรกับคนเหล่านี้อย่างเด็ดขาดแต่ยังสั่งการให้มีการสืบสวนสอบสวนส่วนในกระทรวงสาธารณสุขถ้ามีคนแบบนี้อยู่ไม่ต้องห่วง ไม่มี ไม่มีปลัดกระทรวงไม่มีอธิบดีหรือรองอธิบดีกรมไหนยอมทำแบบนี้แน่ๆเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขทำงานเรื่องโควิดมาแทบตาย จะต้องมาตายด้วยเรื่องง่าบหัวคิวแบบเนี้ยมันไม่ใช่ นกอินทรีไม่กินหนอนหรอกนะอือ คือหมอหนูก็เทียบตัวเองเป็นระดับแบบกระทรวงสาธารณสุขต้องยกให้เขาอะ เป็นกระทรวงหลักในการควบคุมเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัยโควิด สิบเก้า อะ แล้วหมอหนูก็เคี่ยวเข็นมาตั้งแต่ต้นน่ะกระทั่งรัฐบาลมาตั้งสบคในทีหลังแล้วก็มาควบคุมเกี่ยวกับนโยบายผ่านสบคซึ่งหลักใหญ่ก็ต้องมีกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ขับเคลื่อน ดังนั้นเมื่อวานนี้หมอหนูให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยค่อนข้างกักนะ กักหนึ่งก็คือเหมือนว่าคนที่ เผยแพร่อักษรย่อพอพานก็คือนายศรีสุวรรณ อันแน่จริงบอกชื่อเต็มมาเลยสิ ว่าใครไปงาบหัวคิวอย่าบอกชื่อย่อพอพาน และบอกวันเวลาที่งาบหัวคิวด้วยนะมันจะได้ชัดเจน เนี่ย แล้วก็บอกด้วยว่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่า นายกรัฐมนตรีปล่อยให้เกิดแบบนี้ได้อย่างไรในสังคม นายกรัฐมนตรีเนี่ยเหมือนกับไม่กล้าไปจัดการอย่างเด็ดขาดแต่ถ้าเรื่องนี้เป็นคนของกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้นะ หมอหนูบอกถ้าเป็นเหตุการณ์ในกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ ถ้าเป็นหมอหนูเนี่ยถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันจัดการแน่ๆพวกคนเหล่านี้ไม่ปล่อยให้โผล่เป็นแบบนี้หรอก และก็ยืนยันว่าระดับปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีกรมต่างๆหรือว่าข้าราชการ ไหนของข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขคงไม่ทำแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะค่ะแล้วก็บอกว่า ระดับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนกอินทรีไม่กินหนอนคือไม่ไม่ไม่กินไอ้เรื่องแบบนี้หรอกหรือว่าต้องกินใหญ่ๆคะหรือยังไงคะคุณหมอหนูแม่พูดแบบนี้เดี๋ยวก็เข้าตัวเองนะจ๊ะอืออ่ะนะอันนี้ก็เลยเป็นปมที่ฉบับเดลินิวพาดหัวใหญ่สุดๆอนุทินเดือดท้าเปิดชื่อไอ้โม่งเลย อย่ามาบอกอักษรย่อพอพานออกเอาชื่อจริงมาเลยแล้ววันเวลางาบหัวคิววันไหนบอกมาเลยประมาณอย่างนั้นนั่นแหละนะคะก็อันนี้มีสมาคมผู้ประกอบการเกี่ยวกับโรงแรมในพื้นที่พัทยาชลบุรีได้ออกมาพูดเองเมื่อวันก่อนว่ามีขบวนการงาบหัวคิว และนายศรีสุวรรณจรรยาก็ระบุว่าอักษรย่อพอพานเป็นข้าราชการนั่นแหละค่ะนายอนุทินก็บอกก็เอาชื่อจริงมาพูดเลยสิอย่ามาพูดชื่อย่ออืมว่าอย่างนั้นนะแล้ว